ช่องทองหมูปีศาจจ้า มีมากอะ นี่ค่ะแม่แม่ FC เคี่ยนหน่อไม้เนาะค่ะแม่แม่ มีเฮ็ดเป็นหมกหน่อไม้ก็ไอ้ห่อข้าวต้มไปวัดนะคะแม่แม่ FC เบิ่งค่ะ เดี๋ยวโอ้ยนี่จ้า อันนี้ก็เป็นกล้วย แล้วก็อันนี้ข้าวต้มที่ห่อน้ำเกาอีห่อ <laughs> เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนะแม่ นี่เนาะค่ะแม่แม่ FC เนี่ยล่ะ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่เราก็มาเคี่ยนหน่อไม้เราต่อนะคะแม่ ประมาณนี้จ้าตัดออกเป็นประมาณนี้อันนี้ว่าบ่ม่วงว่าบ่น้อยไง
ตอนน้อยๆนี่เด้อ
นี่ค่ะ เบิ่งดูต้นใหญ่บ่
เออส่ำนั้นล่ะ
<laughs> นี่จ้า มาเด้อค่ะ มาเคี่ยนหน่อไม้นี่หน่อไม้ <laughs> นี่เคี่ยนประมาณนี้เลยค่ะแม่แม่ FC นี่จ้า ช่องบัวทองหมูปีศาจวันนี้พามาเฮ็ดหน่อไม้ค่ะ เคี่ยนหน่อไม้ยุงกะกัดดีดีกว่า
ควรเอาไปทางนั้นติ
<laughs> เหมือนก็ต้องค่อยๆเฮ็ดค่อยเอาอะค่ะแม่แม่ FC ลองให้เป็นประมาณนี้ค่ะ เราต้องค่อยๆเกลี่ยกล่อมเอานะคะแม่ที่เดี๋ยวมันสิตอนใหญ่เนาะเดี๋ยวมันบ่เข้าพริกเข้าเกลือเฮ็ดหมกหน่อไม้ไปวัดมื้ออื่น ป้าสิบ่ได้ไปวัดป่าเวียงสำราญดอกค่ะแม่แม่ FC สิไปวัดป่า สิไปวัดบ้าน นี่ค่ะแม่ที่ประมาณนี้เลย ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆถนอมเอา เดี๋ยวน้องสิต้นใหญ่นะคะ แล้วก็เฮ็ดซ้ำๆเขียนซ้ำๆนะคะ ประมาณนี้เลย เตรียมสิไปวัดไปมื้ออื่นน่ะ กินข้าวอ่ะ เตรียมไปนี่แม่ เนี่ย เตรียมไปกินข้าวอ่ะ ฮะ
มันบ่ได้นอนดอก
บ่
เออ
เออ
แต่ยังไปก็ได้ คือได้สูงไหล
อยู่วัดซื่อๆบ่เนี่ย
หือ
อยู่วัดบ่
หยังอยู่วัด
จำศีลแม่นบ่
อยู่วัดใด
วัดนี้
ฮะ
วัดนี้แม่นบ่
จับมันได้สูง
หรือว่ามื้อนั้นเนาะว่าจักโมงก็ได้กลับบ้าน
จ้ะ
หือ
จับมัน
กว่าบ่เกิน 2-3 โมง 4 โมง กูว่ากลับแท้ บ้านได้ทำบัตรดอก คือกูจะกลับ หนูใส่เข้าไปก็มื้ออื่นน่ะ
มึงบ่ย้านยายอ้อยว่ามึง
ฮะ
มึงย้านยายอ้อยว่ามึง
ว่าหยัง มันว่าหยังกูได้
ได้ วัดเขาเนาะ
หึ
วัดเขาเนาะ
ไอ้เอายามบ่ได้อยู่ตั่ว มันไปจำศีลอยู่ติ ไปได้ตอนมันอยู่แหม ด่ากูลองเบิ่งแหล้ว พ่อ เพิ่นเสียงนะพ่อ อย่าถ่ายคลิปพ่อ
อยู่ไกลหน่อยอยู่ติ
ฮะ หือ
เป็นหยังสองขา
หือ
สองขา
ประมาณนี้ค่ะแม่ FC ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า